สวัสดีค่ะกับแม่พลอยมาแล้ว ดู แม่พลอยกับพี่พายทองคำนะ ดูทำ ดูทำอะไรกัน
เฮ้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  ตาแค่ฟังลอย
<laughs> ไปเดินออกกำลังกายกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ พี่ทองคำ ก็ว่า
มาผมห่วงคุณเนาะ
<laughs>
ห่วงก็
มาวะ เดี๋ยว รอ กินน้ำ
มาก้อยตลอด
กินน้ำ เดี๋ยวถ้ากินน้ำ น้ำค่ะ อาจให้ตักน้ำข้างบน ตรงตัว ไปแล้ว ไม่อยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไป ละไม่อยู่เหนื่อย พี่ทองคำกินน้ำ บ้านยังไม่เสร็จนะคะ เนื่องจาก ต้องช่างไม่ว่าง ช่างป่วย เราก็ต้อง ยกขึ้นใหม่อีก รอบ แล้วก็ ดู อืม พี่ทองคำ แม่พลอยกับพี่พายทองคำแล้วก็นี้ก็จะมาเป็นพี่แก้วซึ่งอยู่ตัวนี้นะคะเพราะว่า มาดูแม่แก้ว พี่แก้วสวัสดีค่ะ พี่แก้วสวัสดีค่ะ พี่แก้ว พี่แก้วสวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ สวยๆก่อน สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ นะคะ จ้า สวัสดี สวัสดีสวยๆยังไง นะคะ เดี๋ยวสาวจะให้ดูความเปลี่ยนแปลง ระหว่าง ห้าหกเดือนนี้นะคะ นะคะ ท้อง ไม่เห็น ไม่เห็นเต้านม เพราะว่า พี่แก้วเริ่มกิน นมพี่แก้วเริ่มเป็นดาวนะคะ แล้วก็มาคอยดูลุ้นต่อว่าจะเป็นยังไง ประมาณเดือนพฤศจิกายนจะได้หนึ่งปีนะคะ กับแม่แก้ว สำหรับพ่อพายออมสินนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ ซึ่งว่าพ่อ พ่อ พ่อพันธุ์เชือกเดียวกันกับแม่พลอย มาคอยดูว่าจะเป็นยังไง ลุ้นเต็มที่กับเชือกนี้นะคะ เพราะว่า เคย นี่ค่ะ นม เคยตกลูกมาแล้ว แล้วช่วงนั้นน้องกินนมไม่ได้ น้องก็เลยตายนะคะ ลืมอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งก็เลยตาย แล้วก็มาลุ้นกันใหม่นะคะ กับเพิ่งจะมีควานพ่อพันธุ์ใจกล้า <laughs> ที่ทับตัวนี้ให้นะคะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่ค่อย แล้วก็คนช่วยก็วันที่ผสมพันธุ์อยู่สองสามวัน ก็เยอะมาก ประมาณควานประมาณสิบ สิบคน สิบกว่าคนนะคะ ที่ไปช่วยผสมพันธุ์อยู่ที่บ้านออมสิน ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ไปหาเลย เนื่องจากพี่ออมสินอยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ควานเขาควานไม่ไม่ค่อยว่างนะคะ ควานควานไปตัดหญ้าบ้างเลย ไปเลี้ยงลูกบ้าง เราไม่ค่อยได้เจอ เพราะต้องถ้าจะไปต้องนัดกับพ่อออมสินไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะไปหาออมสิน อย่างนี้ดูความสุขในการกินของสาวตุ๊กตา กินแบบมีความสุขมากนะคะ พอได้ออกกำลังกายแล้วก็กินเก่ง แต่เราก็พยายามดูรีบกินอยู่ที่เท้าเต็มเลยนะคะ เพราะว่ากินเร็วเกินไปมีสาวๆอยากทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวไปดูสาวๆ สาวๆนะคะ สาวๆเขาทำอะไรอยู่ สาวๆทำอะไรคะ
เล่นทรายค่ะ
สวัสดียังคะ
สวัสดี
อ่าฮะ นะคะ สาวๆอยากทักทายนะคะ มองไม่เห็นหรือยังไงคะ เดี๋ยวหนูก็เหยียบ นี่ค่ะ ขุดหลุมเป็นหลุมน้ำของแม่พลอย เอาอะไร ไม่มีอะไรแล้ว ก็เอาให้หนูหมดแล้วไง หนูจะเอาอะไรอีก หนูจะเอาอะไรอีก นึ่งบอกว่าจะ สาวๆจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนแม่แม่พลอยนะคะ เวลาหิวน้ำก็ สาวสวยสองคนจะเป็นคนเอาให้ให้น้ำอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ให้เล่นด้วยนะคะ อุ๊ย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  มา ดูพี่พายที่สระการบินนะคะ ดู ไม่ยอมลงน้ำด้วย อากาศก็ร้อนเอาการอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีช้างเล่นน้ำ แต่พี่พายไม่ยอมเล่น หรือเห็นสาวมาก็ไม่รู้ หรือไม่ลง มาพาไปดูใกล้ๆ อุ้ย ลุยป่าน้ำ กับนุ่มล้อพี่พายสองคำเขาก็จะไปเดินเล่นกับ แม่พลอย บ้างแม่แก้วบ้างนะคะ แต่ นานๆพ่อจะเอาไปหากันสักครั้งหนึ่งหรือว่าบางครั้ง พ่อคนเดียว ก็คุมช้างทีเดียวสองเชือกมันก็ไม่ไหว งั้นว่าถ้าเอาแม่พลอยมาหาตัวนี้ใครก็เอาเข้าได้ค่ะ แต่ถ้าเอาแม่แก้วมาหาน้องๆก็ต้องเป็นพ่อศักดิ์คุมคนเดียว มีเชือกอะไรอีก ตรง ขาพี่ พี่พาย พ่อออมสิน แซว นะ ดู ช่วง นี้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบๆโดยประมาณ ดูช้างเชือกนู้นเล่นน้ำ คือตัวนี้ไม่ยอมลงน้ำนะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วไม่รู้จะอยู่ได้ นานไหมจะอยู่ถึงฝนตกไหมอะ สระมรกต ยุบลงไปเยอะเลยค่ะ ต้องนานแล้วไม่ไม่ค่อยได้ออกมา อยู่ใกล้ๆอะแต่ไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้ไปไหนช่วงนี้เพราะ ก็อย่างที่รู้เนาะ กลัวติดเชื้อ กลัวน้องแล้วอีกอย่างหนึ่ง สาวเป็นภูมิแพ้แล้วภูมิต้านทานต่ำ อย่างนี้ก็ติดเชื้อได้ไวติดเชื้อได้ง่าย แต่ว่า ช่วง นี้ก็เสียงจะไม่ค่อยมีบ้างนะคะเสียงอาจจะแหบๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า เป็น หวัดนะคะ ทุกคนเหรอทำอะไร นั่น เนี่ยช้างบ้านนี้จะเหมือนเหมือนกันทุกเชือกนะ จะมาอุ้ยจับโซ่เดิน เพื่องอนไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนลมแรงมาก ดูว่าจะจะขึ้นมาหา จะเข้าบ้าน ไม่มาแล้ว ตอนนี้ อีกสักประเดี๋ยว ก็ ควานก็คงจะมาเอาเข้าบ้านค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ควานก็งานเยอะเพราะว่า ตัดหญ้าด้วย ไปตัดกิ่งไม้มาให้ช้างด้วยตัดให้แม่พลอยด้วยพี่ สามเชือกนะเขาก็มาช่วยดูแลตัดต้นไม้ต้นไร่มาให้กินเพราะว่าช่วงนี้อาหารช้าง หน้าแล้งเนาะก็หาอาหารช้างยากนิดนึงผลไม้ ก็จะแพงขึ้นนะคะ ก็ อย่างที่รู้ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ชาวช้างทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ เราก็มาตามลุ้นขอโทษด้วยนะคะกล้อง กล้องมันสายสายสายมากสายแรงด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวช้าง ผ่านหน้าแล้งนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็มาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้แม่พลอย ว่า จะ ยังไงกับสาวสวยว่าวันไหน ที่เราจะได้เห็นตัวเล็กๆนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและให้คำติชมก็จะปรับปรุงให้ดีที่สุดนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ